สาธุเด้อ มื้อนี้ยายจุ๋มก็สิมาขอน้อม น้อมกราบเคารพน้อมกราบบูชา องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสารีบุตร องค์พระโมคคัลลา พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทุกๆพระองค์ ผู้เพิ่นได้ครองธรรมอันบริสุทธิ์สุดส่วน ซึ่งมากมายบ่มีประมาณ มื้อนี้ยายจุ๋มก็สิได้มากราบ น้อมจิตน้อมใจน้อมเศียรกราบ พระบรมพระสะมะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสารีบุตร องค์พระโมคคัลลา ยายจุ๋มกะได้เว้ากับน้องตอนเพิ่นอัญเชิญมาที่ท้องสนามหลวงนั่น ก็ได้เว้ากับน้อง น้องนาฏไพวันล่ะว่าเฮาบ่ได้ไปกราบ เฮาบ่มีโอกาสได้ไปกราบเพิ่น สิด้วยร่างกายธาตุขันธ์โรคภัยต่างๆ อายุขัยต่างๆที่มันสุมรุมอยู่นี่ เฮาก็กราบอาราธนาเพิ่นมาไว้ที่จิตที่ใจเฮา กราบอาราธนานิมนต์เพิ่นมาสิงอยู่ที่ใจเฮา มาสถิตอยู่ที่ใจเฮา น้อมรำลึกน้อมกราบอาราธนาเพิ่น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสารีบุตร องค์พระโมคคัลลาน่ะ มาสถิตอยู่ที่จิตเฮา และพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งพระหลวงตามหาบัว ทั้งพระคุณแม่ล่ะ มาสถิตที่จิตเฮาแล้วก็ให้น้อมรำลึกน้อมกราบ บรรจิตบรรจงตั้งจิตตั้งใจกราบเพิ่นอยู่ที่หัวใจเฮาน่ะน้อมกราบลงไป ยายจุ๋มก็บอก บอกกับน้องแล้วจั่งซั้นล่ะ โตยายจุ๋มเองก็เฮ็ดคือกัน เฮาบ่มีโอกาสได้ไปกราบเพิ่น บ่ได้ไปกราบสักการะเพิ่นถึงที่ เฮาก็น้อม น้อมจิตน้อมใจเอา ก็ยายจุ๋มก็เลยคิดถึงทุกผู้ทุกคนเนาะ ผู้บ่ได้ไปก็หลาย ประเทศไทยมี มีประชาชนมีมนุษย์ อยู่ในประเทศไทยนี่ได้ยินว่าเจ็ด เจ็ดสิบกว่าล้านคนบ่ ตอนนี้สิเหลือหกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบยายจุ๋มก็บ่รู้ แต่ผู้ได้ไป ผู้เพิ่นได้ไปกราบอีหลีนั่นก็ ก็บ่หลาย เทียบแล้วก็ ทั้งสามสี่แห่ง ทั้งกรุงเทพมหานคร ท้องสนามหลวง ทั้งเชียงใหม่ ทั้งอุบล ทั้งภาคใต้กระบี่ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกมื้อหนึ่งที่เพิ่นสิประทับอยู่ อัญเชิญประทับอยู่ประเทศไทย วันที่สิบเก้าก็สิถูกอัญเชิญกลับประเทศอินเดียแล้ว ยายจุ๋มก็เลยอยากส่งเสียง ผู้ที่บ่ได้ไปกราบสักการะ บ่ได้ไปน้อมกราบเพิ่นถึงที่ ก็ให้น้อมเดชะบุญญาบารมีคุณเพิ่นบารมีธรรมเพิ่นมาไว้ที่จิตของเฮา ให้มาสถิตที่จิต แล้วเฮาก็น้อมกราบ น้อมกราบด้วยใจ น้อมกราบด้วยความศรัทธา น้อมกราบด้วยความรู้สึก ความเอิบอิ่มในใจ ความปิติในใจก็สิเกิดขึ้น จั่งยายจุ๋มนี่ มื้อที่ยายจุ๋มบอกน้องนาฏไพวันนั่น เลาก็เฮ็ด ก็ต่างคนก็ต่างเฮ็ด อาราธนาเพิ่นมาสถิตที่จิตเฮาแล้วเฮาก็น้อมกราบ กราบบูชาคุณ กราบบูชาธรรมเพิ่น กราบบูชาคุณ น้อมรำลึกถึงคุณอันไพศาลอันบ่มีประมาณของเพิ่น ที่เพิ่นได้วางธรรมคำสอนโปรดสัตว์โลกไว้นี่ จนมาถึงรุ่นของเฮาก็สองพันกว่าปีแล้ว เฮาก็ยังได้มาสืบสานธรรมที่เพิ่นวางไว้กับโลกนี่ บารมีเพิ่นนี่มากมาย เหลือคณามากล้นบ่มีประมาณ ยายจุ๋มก็ขอน้อมโมทนากับผู้เพิ่นได้ไปกราบถึงที่ เฮาบ่ได้มีปัญญาไปประเทศอินเดีย ก็ถูกผู้เพิ่นมีจิตศรัทธา ถูกผู้เพิ่นคณะรัฐบาลผู้เพิ่นเล็งเห็นหัวใจของชาวพุทธ เพิ่นก็อัญเชิญมาให้ถึงประเทศไทย อันนี้ยายจุ๋มก็อยากขอสื่อสารไปถึงผู้ที่บ่ได้ไปนั่นล่ะ มื้อนั้นยายจุ๋มก็อย่างอัศจรรย์ พอยายจุ๋มกราบอาราธนามายายจุ๋มก็ก็เข้าที่นั่งภาวนาเนาะ น้อมกราบอาราธนาเพิ่นมาสถิตที่จิต ก็กราบธรรม กราบธรรม กราบพระธรรมคำสอน กราบบูชาคุณเพิ่นนั่นล่ะ น้อมจิตน้อมใจเรา ยายจุ๋มก็จ่อเหมือนกับกำหนดกราบอยู่ในใจน่ะ กราบบูชาธรรม กราบบูชาคุณเพิ่น อย่างอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ยายจุ๋มเห็นดวงสว่าง ดวงใหญ่ สว่างขาวนวลเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ยายจุ๋มก็เคยเห็นแต่พระคุณแม่จันดีเพิ่น ยายจุ๋มเคยเห็นพระจิตที่บริสุทธิ์ของพระหลวงตา ตอนนั้นที่เพิ่นเข้ามาในครัวฝ่ายผู้หญิงเพิ่นมานั่งพิงเสาอยู่ ยามบ่ายเพิ่นมาเมตตาฝ่ายผู้หญิง ทุกคนก็เอาน้ำปานะเอาของบ่ายของหยังไปถวาย เพิ่นก็เมตตาเทศน์ธรรมสอนธรรมอยู่นะ มื้อนั้นคุณแม่จันดีเลยว่านางจุ๋มมา มานั่งอยู่นี่ มานั่งนำแม่นี่ สาดเพิ่นปูอยู่ใต้ฮ่มบักกล้วยอยู่หน้ากุฏิเพิ่น เพิ่นเลยว่านั่งหลับตาพุทโธจ่อจิตเด้อฟัง ธรรมเพิ่นสิไหลเข้ามาหาจิตเฮาดอก หันใดตกหล่นไปก็บ่ต้องไปส่งตาม บ่ต้องอยากรู้ อันใดไหลเข้ามานั่นล่ะ ธรรมนั่นเหมาะสมกับจิตกับใจเฮา เพิ่นก็บอก ยายจุ๋มก็นั่ง อืม นั่งอยู่ เห็นร่างพระหลวงตาละหายไป เห็นแต่พระจิตที่บริสุทธิ์ของเพิ่น คือพระ คือพระจันทร์วันเพ็ญนี่ดวงใหญ่ขาวสว่างลอยอยู่ข้างเสา แต่บ่เห็นร่างกายหยาบเพิ่น ยายจุ๋มก็โอ้ย มองไปเห็นเทพเทวดา อินทร์พรหมกราบไหว้เพิ่นเต็มอยู่บริเวณนั้น ยายจุ๋มมันปิติหลายตอนมื้อนั้น จนได้ระลึกว่าพระหลวงตาอย่ากลับกุฏิง่ายเด้อ พระหลวงตาอยู่เมตตาโดนๆเด้อนั่นล่ะ จิตมัน จิต จิตปิติ จิตเห็นความอัศจรรย์ที่เฮาบ่เคยเห็น สุดท้ายเพิ่นก็กลับละมันค่ำแล้วเพิ่นก็เลยว่า เอาละนะหลวงตาสิกลับแล้วนะเพิ่นว่า ยายจุ๋มก็ได้ พยายามพยุง ค่อยๆถอนจิตเจ้าของออกมากราบเพิ่นคือคนอื่นเพราะถ้าเฮานั่งนิ่งอยู่จั่งซั้นก็ย้านเป็นที่แปลกตาก็มากราบเรียนพระคุณแม่ล่ะ คุณแม่ข้าน้อยเห็นจั่งซี้ เพิ่นเลยว่า นั่นล่ะพระจิตที่บริสุทธิ์ของ พระผู้เหนือโลกตนนั้นเจ้ากราบบูชาใจไว้โลดเพิ่นว่า เป็นจั่งใดล่ะจิตโอ้ยจิตก็ปานว่าบ่แม่นนางจุ๋มธรรมดาแล้วข้าน้อย ข้าน้อยละปานคนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์พู้นน่ะจิตข้าน้อยตอนนี้คือจั่งลอยล่องเบา สิเป็นอยู่จั่งซั้นสองสามมื้อ อำนาจ อำนาจของของพลังธรรมเพิ่นอำนาจของพลังจิตเพิ่นปานนั่นล่ะ ยายจุ๋มปานบ่แม่นมนุษย์เดินดินธรรมดา คือจั่งคนเป็นคนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นี่ย่างไปไสก็ตัวเบาล่องลอยไปป๊าดเห็นความอัศจรรย์ เห็นพระจิตที่บริสุทธิ์พระจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง พระจิตที่เพิ่นพ้นออกจากโลกเนาะอันนี้เพิ่นก็เป็นพระสงฆ์สาวกในยุคปัจจุบัน ต่อมาพระคุณแม่เพิ่นก็พายายจุ๋มเบิ่งพระธาตุก็สิเห็น เห็นเห็นในองค์พระธาตุเป็นภาพน่ะคือเฮาเบิ่ง เบิ่งหนังเบิ่งทีวีนี่เด้เป็นภาพขึ้นมายายจุ๋มก็อัดคลิป หลายคลิปอยู่เพราะว่าเพิ่นให้อัดแล้วเพิ่นก็ส่งให้พระหลวงตาฟังเด้แต่ก่อน เออส่งให้พระหลวงตาฟัง ทุกม้วนที่เพิ่นอัดนั่นล่ะที่พาเบิ่งพระธาตุ เพิ่นก็เขียน เอากระดาษห่อเขียนกำกับไปข้าน้อยพานางจุ๋มเบิ่งพระธาตุ อืมข้าน้อยให้นางจุ๋มอัดเสียงมาส่งพระหลวงตา อืมข้าน้อย ก็จันดีกราบขอขมาโทษขมากรรมคันอันใดบ่ถูกบ่ต้องเพิ่นก็เขียน เอ่อกระดาษแนบไปนำม้วนเทปละ พระหลวงตาก็ไปฟังก็บ่ได้ยินเพิ่นมา ตำหนิมาว่าหยังพระคุณแม่ดอก อันยายจุ๋มผู้ส่งเสียงยายจุ๋มก็ย้านย้านเพิ่นดอกแนวเจ้าของก็บ่รู้หยังก็รู้ว่าสิ่งที่เจ้าของรู้เจ้าของเห็นนั่น เป็นบารมีของพระคุณแม่ซึ่งเพิ่นเป็นองค์ที่มีมีฤทธิ์เนาะเพิ่นเป็นองค์ที่มี มีฤทธิ์มี อันทั้งนี้ ก็คิดว่าเป็นบารมีธรรมเพิ่นนั่นล่ะให้เห็น ยามเพิ่นพาเบิ่งพระธาตุ ก็ในพระธาตุนั่นเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นพระจิตเพิ่น ขาวนวลสว่างไสว มีทั้งฉัพพรรณรังสีฉัพพรรณรังสีนี่พับๆๆๆอ้อมพระจิตเพิ่นอยู่หั่น รัศมีนี่ก็ ตีวงอ้อมอีกไกลออกไปอีกนะก็เห็นความอัศจรรย์ต่างๆจากผลเมตตาเพิ่นละ ก็เป็นบุญของผู้มืดหนาตาบอดคือยายจุ๋มอยู่ที่เพิ่นเมตตากะ บัดนี้ในมื้อนั้น กับ มื้อที่ยายจุ๋มน้อมจิตน้อมใจอาราธนา อาราธนา องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมธาตุเพิ่นมาไว้ที่จิตนี่ ยายจุ๋มก็เกิดความแปลกประหลาดในจิตขึ้น อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังบ่ได้โอ้ได้อวด บ่ได้โอ้ได้อวดบ่ได้อยาก ให้ผู้ใดหลงใน ความอัศจรรย์อิหยังดอกเพราะเดี๋ยวนี้คน คนมันก็แสดงตัว เรื่องความอัศจรรย์เพื่อเอาทรัพย์เอาสินหลอกลวงเอาเงินเอาทองคนหลายเนาะแต่ยายจุ๋มนี่บ่มียายจุ๋มสื่อสารไปตามความเป็นจริงที่เจ้าของรู้เจ้าของเห็น ก็คิดว่าบ่น่าสิมีโทษมีภัยอิหยังเพราะว่า เฮาเห็นจริงแล้วก็เว้าความจริงแล้วก็บ่ได้คิดสิไปจก กระเป๋าผู้ใดอยากได้เงินได้ทองผู้ใดแต่เว้าไว้ คิดว่าผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ ถึงจุดที่สิรู้สิเห็นได้ก็สิรู้สิเห็นเกิดขึ้นในจิตเจ้าของรู้เองเห็นเองบ่ให้ผู้ใดมา โกหกหลอกลวงได้ชักชวนได้ ให้ปฏิบัติเองให้รู้เองเห็นเองในจิตเจ้าของ ไผเว้าอิหยังก็อย่าฟ้าวไปเชื่อ ให้ปฏิบัติจนเจ้าของเห็นเองรู้เองนั่นล่ะ นั่นในมื้อนั้นยายจุ๋มในขณะที่ยายจุ๋มน้อมจิตน้อมใจกราบจ่ออยู่ที่จิตเจ้าของก็กำหนดว่าเพิ่นนั่งอยู่ในจิตเฮานั่นล่ะ อ่ามีทั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระ โมคคัลลาพระสารีบุตร ประทับนั่งอยู่นำกันล่ะ ยายจุ๋มก็บ่บ่ลืมที่สิน้อม ถึงองค์พระหลวงตาองค์พระองค์พระหลวงปู่มั่นองค์พระหลวงตาองค์พระคุณแม่จันดีที่เพิ่นเคยเมตตายายจุ๋มโดยตรงมาในชีวิตน่ะยายจุ๋มก็น้อม น้อมรำลึกถึงบูชาธรรมบูชาคุณเพิ่นทุกๆพระองค์ล่ะ ที่ยายจุ๋มบ่ได้เอ่ยก็น้อมน้อมใส่เบิด บัดนี้ยายจุ๋มเลยเห็นดวงสว่างใหญ่ ขาวนวลคือพระจันทร์วันเพ็ญ ยายจุ๋มแล้วโอ้ ดวงสว่าง ใหญ่เป็นเหมือน พระจิตที่บริสุทธิ์ ที่ยายจุ๋มเคยเห็น ยายจุ๋มก็จ่อจิตเบิ่งอยู่นิ่งนิ่งเบิ่งอยู่ บัดนี้ตรงที่แปลกประหลาดที่สุดนี่ คือพระจิตที่บริสุทธิ์นั่นเป็นคือเฮาพับกระดาษพับกระดาษที่ที่ที่ติดกันเป็นกีบนะเป็นซ้อนๆซ้อนๆกันนะ พอเราแตกพัวออก แตกออกพร้อมๆกันนี่พัวออกกลางออก ใหญ่เป็นเพิ่มอีกสองเท่าสามเท่า จาก ดวงสว่างที่ ที่ ขาวนวลดวงใหญ่อยู่แล้วหั่นแตกออกเป็นสองเท่าสามเท่า แล้วเป็นเป็นกีบ เป็นกีบคือเฮาพับกระดาษพับกระดาษติดๆๆกันน่ะ บัดนี้ แตกพัวออกพร้อมกันโอ้ยอย่างอัศจรรย์แสงสว่าง เจิดจ้าขาวนวลโอ้ยายจุ๋มเลยโอ้โอ้แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่ ยายจุ๋มก็ตกตะลึงคือกัน ยายจุ๋มเบิ่งในองค์พระธาตุเห็นพระจิตที่บริสุทธิ์ของพระผู้เพิ่นบริสุทธิ์ก็หลายพระองค์อยู่ที่เพิ่นเมตตาให้เห็นนั่น แต่ยายจุ๋มก็บ่เคยเห็นอัศจรรย์ขนาดนี้ ยายจุ๋มก็น้อมกราบบูชาใจ น้อมกราบบูชาคุณน้อมกราบบูชาใจไว้บูชาคุณที่เพิ่นเมตตาให้ยายจุ๋มได้เห็น กราบน้อมกราบสักการะ เหนือเศียรเหนือเกล้า กราบเหนือหัวจิตหัวใจล่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเฮามีศรัทธาแล้วก็ เฮาน้อมกราบเคารพเพิ่น กราบบูชา ธรรมบูชาคุณบูชาใจเพิ่นถึงจิตถึงใจ มีสติอยู่กับปัจจุบัน น้อมรำลึก น้อมกราบบูชาบุญบูชาคุณเพิ่นอีหลี เห็นคุณเพิ่นอีหลี เห็นคุณเพิ่นอีหลี ซึ้งในคุณเพิ่น ซึ้งในธรรมคำสอนเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ ก็เกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ยายจุ๋มก็บ่ได้ไปกราบเพิ่นในสถานที่ต่างๆดอก แต่ยายจุ๋มก็สิน้อมรำลึกน้อม เท่าที่ระลึกได้ในแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเวลาของยายจุ๋มนี่ล่ะ ยิ่งเพิ่น อาราธนามาอยู่ในประเทศไทยนี่ ก็แฮ่งเฮ็ดให้ยายจุ๋มได้ ที่ ที่ขึ้นในการน้อมเพิ่นมาอยู่ที่จิตแล้วก็น้อมกราบน้อม กราบเคารพกราบบูชาเพิ่น ยายจุ๋มเลยว่าโอ้ยการที่ ผู้ ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาแล้วก็คณะรัฐบาล หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศที่เห็น เห็น เห็นคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็น เห็นในธรรมคำสอนเพิ่นว่าประเสริฐเลิศเลอแล้วก็สามารถจูงจิตจูงใจมนุษย์ มนุษย์ให้ขึ้นสู่ที่สูงได้นี่ ที่เพิ่นอาราธนามานี่ โอ้ย ยายจุ๋มมาซอยได้หลายหลาย ในขณะที่โลกกำลังระส่ำระสาย โลกทุกข์โลกร้อนอยู่นี่ บ่ว่าภัยสงคราม บ่ว่าภัยของการ หลอกลวงต้มตุ๋นภัยโควิด ที่มาเฮ็ดให้หลายๆชีวิตต้อง เจอบทเรียนที่หนักหนาสาหัส เจอความทุกข์ ผู้เคยมีกิจการก็ได้ล้มเลิกไป ผู้บ่เคยมีหนี้ก็ได้มีหนี้มีสินขึ้นมา ทุกข์แสนทุกข์กำลังเกิดขึ้นในโลกอันนี้ ทุกประเทศทั่วโลกก็ระงมทุกข์กันอยู่นี่ ประเทศไทยนี่ จะแม่น อัญเชิญองค์พระบรมสารีริกธาตุเพิ่นเข้ามาได้ถูกจังหวะ ถูกเวลาอันเหมาะสม มาซอยให้จิตทุกดวงได้น้อมรำลึก ได้น้อมรำลึกถึงบุญถึงคุณขององค์พระศาสดาผู้ประเสริฐเลิศโลกนี่ ผู้เพิ่นยืนธรรมคำสอน ดึงขนสัตว์โลกออกจาก จากวัฏจักรวัฏภพนี่ โอ้ย ยายจุ๋มเลยว่า จะแม่น จะแม่นถูกช่วงจังหวะหลาย จะแม่นเป็นบุญของคนไทยหลาย ผู้บ่ได้ไปก็บ่ต้องน้อยใจเด้อ ตอนนี้เพิ่นยังอยู่ในประเทศเฮาอยู่ก็น้อมจิตน้อมใจเพิ่น อาราธนาเพิ่นเข้ามาสู่จิตสู่ใจเฮา ถ้าเฮา ถ้าเฮาปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ธรรมนั่นเพิ่นก็สิ เกิดขึ้นในจิตเฮา ให้เฮาได้ประจักษ์ในจิตเฮา บ่ต้องไปถามไผ บ่ต้องไปเชื่อไผ ให้เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตเฮานั่น แต่อย่าไปเสกไปสรรอย่าไปอยาก ถ้าอยากแล้วกิเลสมันก็ปรุง หลายคนที่เขาเจ้าออกมานั่น มัน มันบ่แม่นทางของพระพุทธเจ้าก็หลายอยู่ ให้ฟังธรรมคำสอนขององค์ องค์ที่เพิ่นสำเร็จหลุดพ้นจริงๆ พระสงฆ์สาวก วกในประเทศไทยตอนนี้ ลูกศิษย์พระหลวงปู่มั่นน่ะมากมาย บ่ว่า พระหลวงปู่ชา พระหลวงปู่ คำดี พระหลวงปู่ เทศ พระหลวงปู่หลายแสนหลาย พระหลวงตามหาบัว หลายแสนหลายองค์ พระหลวงปู่เจี๊ยะ พระหลวงปู่ สิม พระหลวงปู่ ท่านพ่อลี่ ทำคำสอนเพิ่นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หลุย หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาว เออ องค์ปัจจุบันนี่ก็ยังมีอยู่ พระอริยสงฆ์สาวกองค์จริงจริงๆนี่ก็ยังมีอยู่ในประเทศไทย ในประเทศไทยเราก็ยังมีอยู่ คือองค์พระหลวงพ่อทุยวัดป่าด่านวิเวก องค์พระหลวงปู่จันเลียนวัดถ้ำสหายจั่งซี้ เออ หลายหลายพระองค์ อันยายจุ๋มก็บ่สามารถสิเอ่ยนามเพิ่นไปได้เบิดเนาะ พระผู้ทรงธรรมผู้บริสุทธิ์สุดส่วนนั่น เพิ่นบ่มีหยัง บ่มีวิธีการสิมา เอาอิหยังกับจากเฮา มี มี มีแต่เพิ่นให้ นี่ล่ะองค์ที่จริง ทั้งสกลนครก็ยังมีหลายพระองค์อยู่ หลวงปู่หลายหลวงปู่อยู่ แต่ที่ยายจุ๋มได้ไปกราบเคารพกราบบูชาเพิ่น อยู่ในปัจจุบันก็องค์พระหลวงพ่อปฐมอีกพระองค์หนึ่ง ทางราชบุรีก็ว่า ได้ยินว่าหลวงปู่เจริญลาหุโลก็อีกพระองค์หนึ่ง และองค์อีกหลายๆพระองค์ที่ยายจุ๋มบ่ได้เอ่ยเพิ่นก็ คล้องธรรม ของเพิ่นยายจุ๋มบ่ บ่ บ่ได้รู้ยายจุ๋มก็ขอกราบบูชาธรรมกราบบูชาใจเพิ่นไว้ทุกๆพระองค์บ่ว่า บ่ว่าเพิ่นสิเป็นองค์ที่ หลุดพ้นจากโลกแล้วหรือองค์ที่ทรงธรรมขั้นต่างๆยายจุ๋มก็ขอน้อมกราบบูชา ธรรมบูชาใจบูชาคุณเพิ่นทุกๆพระองค์นั่นล่ะ อันนี้ยายจุ๋มมาเว้ามาเว้าในฐานะ ยายจุ๋มก็เป็นผู้เดินทางเนาะยายจุ๋มก็อยาก เดินตามสายทางไปให้ถึง ธรรม ธรรมอันนำนำทุกข์ออกจากจิต นำความทุกข์ออกจากใจ ได้แล้วก็ มื้อหนึ่งยายจุ๋มก็มุ่งหวัง ว่าเจ้าของ ผู้สิพยายามเดินตามจับเส้นทางนี่ สิไปตามเส้นทางตามธรรมคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในวาระนี้ในขณะนี้เพิ่นก็ เป็น ธาตุของเพิ่นส่วนหนึ่งเนาะ เป็นธาตุของเพิ่นส่วนหนึ่ง เป็นสรีระของเพิ่นส่วนหนึ่งที่ ที่ได้มา ถูกอัญเชิญมาในประดิษฐานในประเทศไทยนี่ ในวาระนี้ยายจุ๋มก็ขอ ขอน้อมจิตน้อมใจกราบ กราบบูชาธรรมกราบบูชาคุณเพิ่นกราบขอ บารมี เดชะบารมีเพิ่นนี่ ซอยคุ้มครองจิตใจของลูกหลานไทยทั้งปวง และมนุษย์ทั่วโลก ขอให้ทุกคน ที่เป็นมนุษย์และสัตว์ ทั่วโลกดินแดนนี้ ให้ได้พบกับความสุขสงบ ให้ได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุด ในร่างกายและจิตใจ ให้ได้พบกับความสุขกายสุขใจ พ้นจากทุกข์ได้ถึงสุข ตามองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทุกๆดวงจิตด้วยเทอญ สาธุ.